สายวัดสายวัดสายวัดเปโจโซอายอสายวออะดอวัดสายวัดซอายอสายวออะดอวัดสายวัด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 นาซอเอมิต

what အတန်ထွက်ကမတွေ့နော်အရှိမဟော်မခံထားတယ် what ကျတော့အတန်ကနည်းနည်းနှိမ့်ပေးပြီးတော့အရှိမဟော်ခံထားတယ်နာစစ်အေးမီတဲ့အတန်ကျတော့ what နခုအတန်ကထပ်မဲ့ဆိုရင် one net what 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 အတန်ထွက်မတွေ့နော် what ဥတ်ဥတ်ဥတ်ကျွားဝါသည်ကျွားတာကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ်နော် อ waited, อวดอวดจวาวตีออวดอวดจวาวตีเข็มขัดเข็มขัดเข็มขัดกบะคอเอ็มอเข็มคออัดอขัดเข็มขัดกบะคอเอ็มอเข็มคออัดอขัดเข็มขัด กบะข้าวผัดข้าวผัดข้าวผัดทเมนจอคออาวอขาวไม่ abor, ้โถข้าวขออะดอผัดข้าวผัดทเมนจอขออาวอขาวไม่้โถข้าวขออะดอผัดข้าวผัดทเมนจอ